สวัสดีครับส่องต้นไม้คลิปนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ ร้านโคกหนองนานะครับ คาเฟ่แอนด์มาร์เก็ตนะครับซึ่ง เป็นร้านค้านะครับเป็นร้านอาหารนะครับร้านอาหารแล้วก็ร้านขายน้ำดื่มนะครับ นี่ครับ มีการปลูกต้นไม้นะครับก็เลยน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ผมถามเจ้าของเมื่อสักครู่นี้นะครับท่านบอกว่าปลูกไว้นะครับ เมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับตอนนี้อายุ3 ปีนะครับ เป็นต้นยางนานะครับต้นนี้ต้นแรกเลยนะครับที่เห็นอยู่ต่อหน้าเรานะครับ ก็ถือว่าเติบโตสวยงามนะครับมีความเขียวนะครับเหตุผลที่มีความเขียวเพราะว่านี่ครับ ข้างๆนี่ครับมีร่องน้ำด้วยนะครับ นี่ครับ นอกจากยางนาแล้วนะครับก็มีการปลูกนี่เลยครับนี่ มีฝรั่งด้วยนะครับ ฝรั่งด้วยนะครับอันนี้ครับ ต้นยางนานะครับ ตรงนี้ก็มีการเหมือนจะเป็นพวกพริกไทยนะครับ ปลูกไว้นะครับให้ ขึ้นไปตามต้นยางนานะครับ อันนี้จะเป็นต้นเพกานะครับต้นเพกาด้วยทุเรียนก็มีนะครับนี่ สำหรับครอบครัวที่อยากพาลูกหลานมาพักนะครับก็สามารถมาพักรับประทานอาหารได้นะครับ ทุเรียนก็มีนะครับนี่ เพกานี่ก็ มีออกดอกแล้วนะครับนี่นู่น ข้างบนยอดสุดนะครับเห็นไหมครับดอกเล็กๆเขา เริ่มออกมาแล้วนะครับหมายความว่าใช้การได้แล้วนะครับต่อไปก็จะมีลูกให้เราได้รับประทานนะครับ ครับถือว่าสวยนะครับสวยงามมากๆเลยต้นยางนานี่นะครับ พามาจับดูต้นใหญ่ขนาดไหนนี่ ครับต้นยางนาสวยนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับเจ้าของท่านก็เอาน้ำนะครับจากสระใหญ่นะครับสระใหญ่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ปั่นสูบมาทางนี้นะครับสูบข้ามคลองมานี้นะครับ แล้วก็มารดให้กับต้นไม้มันก็เลยเขียวชุ่มนะครับ เป็นคลองไส้ไก่นะครับมีปลูก อันนี้ด้วยนะครับ มะพร้าวด้วยนะครับอันนี้เป็นต้นแคนะครับ เรียกได้ว่าท่านบริหารจัดการพื้นที่นะครับ ได้ดีมากๆเลยนะครับมันเย็นนะครับคุณผู้ชมตอนนี้อากาศข้างนอกนี่ร้อนมากนะครับแต่ว่าผมเข้ามาข้างในนี่ ใต้ต้นไม้รู้สึกเย็นนะครับ จะเป็นต้นตะขบนะครับฝั่งนู้นนะครับ ก็ไผ่อันนี้เป็นไผ่ซางหม่นนะครับ ไผ่ซางหม่น ก็ปลูกพร้อมกันนะครับอายุ3 ปีนะครับ ก็จะเป็นยางนานะครับ อย่างที่บอกครับโคกหนองนานี่ มีพื้นที่ที่เป็นโคกมีพื้นที่ที่เป็นหนองมีพื้นที่ที่เป็นนานะครับเราสามารถปลูก ได้หลายอย่างนะครับพืชต่างๆที่เราอยากจะปลูกเราสามารถเก็บมาปลูกได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เนาะสะเดานะครับ ก็สามารถเวลาเราอยากกินลาบกินอะไรเนี่ยก็สามารถ เก็บได้นะครับท่านปลูกไป3 ต้นนะครับตรงนี้ครับ นี่ มาแล้วมันเย็นนะครับคุณผู้ชมครับมันชุ่มมันเย็นมันรู้สึกดีนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการ ได้ทั้งต้นไม้ที่เราอยากได้นะครับรวมไปถึงได้ธุรกิจนะครับ เราทำธุรกิจเกี่ยวกับการ ขายนะครับขายอาหารเป็นร้านอาหารนี่ก็สามารถได้กำไรตลอดนะครับ คนอยากมาเที่ยวชมก็มาสามารถมาเที่ยวชมได้คนอยากมาทานข้าวก็มาทานข้าวได้มีปั่นเป็ดด้วยนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูปั่นเป็ดต่อไปตอนนี้ขอพาคุณผู้ชมมาดูต้นไม้ก่อนนะครับ นี่มีมะฮอกกานีเลยนะฝั่งนี้มีอยู่ 4-5 ต้นมีต้นแดงด้วยนะครับต้นแคนาก็มีนะครับ อันนี้ฝั่งนี้นะครับ อันนี้จะเป็นต้นแคนานะครับต้นแคนา นี่เป็นต้นแดงนะครับ ต้นแดงนี่ผมชอบนะครับ ว่ามันสวย <laughs> ครับต้นแดงก็ อายุเท่ากันนะครับ3 ปีเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นมะฮอกกานี3 ต้นนะนี่ สวยๆเลยนะครับขึ้นไปนู่นนะครับ มะฮอกกานี เป็นไม้ที่โตเร็วนะครับชะลูดขึ้นไปเลยนะครับ นะครับ อันนี้เป็นพื้นที่บริเวณเล็กๆนะครับ พื้นที่ที่ส่วนหน้าพอเข้ามาจาก ถนนเนาะนะครับเข้ามาร้านก็จะมาเจอส่วนนี้เลยนะครับ ผูกเปลได้ประโยชน์แล้วนะครับนี่ เห็นว่าแค่นี้ได้ประโยชน์แล้วนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นต้นกระถินเทพานะครับ กระถินเทพาแล้วอันนี้เป็น ไม้พะยูงนะครับมีแต่ไม้มีค่าไม้เศรษฐกิจทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูบริเวณพื้นที่ฝั่งนู้นนะครับจะมีต้นไม้ที่ใหญ่กว่านี้นะครับนั่นก็คือต้นยางนานะครับ คุณผู้ชมครับมาดูโซนฝั่งนี้ก่อนนะครับ ก็จะมีต้นข่อยต้นใหญ่นะครับแล้วก็จะมีต้นสะเดานะครับ แล้วรวมไปถึงต้นมะกอกนะครับตรงนี้เนี่ยโอ้โหบรรยากาศกลางคืนนี่ร้านค้าท่านเปิดถึง5 ทุ่มเลยนะครับ กลางคืนก็จะมีไฟสวยๆนะครับ เนี่ยครับถือว่าบริหารจัดการพื้นที่นะ ในการ ใช้พื้นที่ของท่านนะครับพื้นที่ไม่เยอะนะครับประมาณไร่กว่าๆถึง2 ไร่ประมาณนี้แหละ นะครับ ทำพื้นที่ได้ดีมากนะครับ มีบริการปั่นเป็ดด้วยนะครับเด็กๆนี่สามารถปั่นเป็ดสนใจแล้วครับนี่อีกหน่อยก็จะพาปั่น <laughs> นะครับนี่ครับปั่นฟรีนะครับแค่ขอแค่ว่ามาสั่งอาหารนะครับ สั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มก็สามารถมาปั่นได้นะครับ
ไม่มีกันตาที่ตังทางตัง
นี่ครับยางพาราก็มีครับคุณผู้ชมครับสุดยอดเลยนะครับ
พ่อ
ยางพารามีไผ่นะครับ
ไปชนาน พ่อไปชนะเต่า
ครับผมนี่ครับนี่ครับยางพาราก็ยังได้กรีดอยู่นะครับนี่ รวมไปถึงบริเวณนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่ มะพร้าวครับนี่มะพร้าวน้ำหอมนี่ก็จะให้ผลแล้วนะ นี่แหละครับ เมื่อมีน้ำนะครับ มีสระมีน้ำมีพื้นที่
โอ้
นะครับ เราสามารถทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ
ห้ามกระโดด
เมื่อวานเนี่ยผมไปดูคุณครูท่านหนึ่งนะครับ ท่านบอกว่า ท่านไปทำลักษณะเช่นนี้ไว้แหละนะครับ ที่สวนของท่านนะครับ
วิเชยได้ไหม
ท่านดีใจมากท่านโพสต์รูปลงเกี่ยวกับมะพร้าวนะครับมันบอกว่ามะพร้าว ได้กินก่อนเกษียณแล้วนะครับ ท่านจะเกษียณกันยานี่แหละนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เกษียณท่านได้กินมะพร้าวแล้ว ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ เกษียณมาก็ออกดอกออกผลแล้วนะครับ ที่ท่านอยากจะได้นะครับ นี่ครับ มีสะพานด้วยครับนี่ โอ้โห นู่นทุเรียนครับ ทุเรียนมีอยู่ 2-3 ต้นนะครับ
ขาดอย่างเดียวไม่มีรั้วเลย ไม่มีรั้วเนี่ย
สวยงามครับมันน่ามาได้ชมนะครับ ที่ตั้งตรงนี้นะครับ อยู่ที่ สายโท2เหนือนะครับ ไม่ใช่เหนือหรอกมันเป็นเส้นทางกลางเนาะสายโท2นะครับ เส้นทางกลาง ที่เชื่อมระหว่างนะครับอำเภอบ้านกรวดไปยังอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับนะครับ
พี่จ้าไม่ต้องขึ้น
อันนี้นี่มาดูต้นยางนาที่ปลูกก่อนนะครับ อายุ10 กว่าปีแล้วนะครับต้นนี้นะครับ นี่ ครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เนี่ย งามๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับได้เท่านี้นะครับ ก็ถือว่าโอ้โห สุดยอดนะครับ เพราะว่ามันสวยงามจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหมครับ มันล้อเล่นลมนี่ เรียกได้ว่าสง่างามนะครับ สง่างามดูดีนะครับ สง่างามดูดี อีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ เนี่ย ตรงนี้ครับ
ตีปันเป็ดไหม
นี่ครับ ต้นนี้ก็ถือว่างดงามเช่นกันนะครับคุณผู้ชมครับ ดูดีเลยนะครับ อยู่ริมน้ำพออยู่ริมน้ำมันก็สามารถดูด น้ำต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะครับ
ปันเป็ดก่อนได้ไหม
นะครับมาฝั่งนี้นะครับ มาฝั่งนี้ก็จะมี ต้นยางนาต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีต้น กระถินนะครับกระถินนรงค์นะครับ ซึ่งท่านก็มีการ ผูกเปลไว้นะครับ เนี่ยครับถ้ามากลางคืนนี่เนาะคุณผู้ชมเนาะ โอ้ สุดสวยเลยนะครับ มานอนเย็นๆนะครับบรรยากาศมันดีฝั่งนี้เนาะนะครับเนี่ยก็มีการหว่านข้าวด้วยนะครับ เป็นการทำนาปรังนะครับ แต่ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงเนาะนะครับ เพราะว่า ถ้าน้ำมันขาดนะครับ มันก็จะอาจจะทำให้ข้าวไม่ค่อยสมบูรณ์ 100% นะครับ แต่ท่านคงจะมีน้ำแหละนะครับ ท่านถึงกล้าทำนะครับ อาจจะทำมาหลายปีแล้วนะครับ นะครับ บรรยากาศดีครับคุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นหน้าแล้งนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนนี่คุณผู้ชมลองคิดดูว่ามันจะดูดีขนาดไหนนะครับ สถานที่แห่งนี้ ตรงนี้ก็จะเขียวขจีนะครับ ตรงนี้อาจจะมีหญ้ามีอะไรขึ้นมาหน่อยครับ ถ้ามีการตัดการอะไรก็จะโล่งเตียนมันก็จะสวย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นประดู่นะครับคุณผู้ชม ประดู่นะครับ อันนี้จะเหมือนลักษณะเป็นเกาะนะครับ เกาะกลาง ถ้าเป็นผมผมอยากปลูกมะพร้าวด้วย <laughs> ผมชอบมะพร้าวนะครับ นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมียางพาราด้วยนะครับยางพารานี่ก็ได้กรีดได้อะไรไปนะครับประดู่ก็งามนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้นี่มีต้นมันปลาด้วยครับคุณผู้ชมครับ นี่ ครับ สวยครับเป็นไม้ที่ ถ้าเกิดว่าให้ผมแนะนำเนาะนะครับ ไม้ที่ควรปลูกเอาร่มเงาเนี่ยครับเนี่ยครับต้นนี้แหละนะครับ มันปลานี่แหละผมแนะนำเลยนะครับผมเชียร์เลยนะครับ แล้วก็จะมีพิกุลด้วยนะอีกชนิดหนึ่งนะครับ มันจะให้ร่มเงาสีเขียวสวยงามนะครับ นี่ครับ เนี่ยคุณผู้ชมลองดูอาณาเขตพื้นที่ที่เป็นร่มของมันนะครับเห็นครับ อันนู้นจะเป็นแดดตรงนี้เป็นแดดตรงนี้จะเป็นร่มมันจะร่มใหญ่แล้วก็เย็นนะครับ อันนี้คือเปลือกของมันนะครับอาจจะมีการแตกเป็นร่องเป็นอะไรนะครับเป็นธรรมชาติของเขาครับมีขี้นกด้วยนะครับนั่นหมายความว่านกมาเกาะมาเกี่ยวมาอยู่กับเขานะครับถือว่าคนปลูกนี่ได้ประโยชน์มากๆนะครับ ก็คือได้เห็นนกด้วยนะครับ ได้บุญด้วยนะครับถือว่าดีนะครับ ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ10 นาทีเวลาพอเหมาะพอควรนะครับก็ได้มาเที่ยวชมถ้า <laughs> ได้มาเที่ยวชมถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับที่โคกหนองนา ที่ สาย2นะครับคุณผู้ชมครับ สาย2โอเคครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ